สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudio ผมวันนี้มาพูดเรื่องของแผงโมเดล Space Marine ชุดต่อไปนะครับทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดเผยมาแล้วทั้งหมด 3 content 6 unit ครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราพูดตั้งแต่วันแรกเนี่ย2 unit มันสั้นไปครับ เรามาพูดวันนี้ดีกว่า อ่ะ กล่องแรกเลยดีกว่าครับ Sternguard 5 ตัวครับผม แอบรู้สึกให้มาน้อยไปนิดนึง แต่ก็อย่างว่านะ unit elite อ่ะ 5 ตัว ราคายังไม่รู้ครับผม แต่คาดเดาว่าอยู่ที่ประมาณสัก 1,800 1,900อ่ะ คือมันเหมือนกับกล่องอะไรนะ พวกแบบกล่องที่มันเป็น 5 ตัว ผมว่าอยู่ที่1,500ถึง2,000อ่ะ ไอ้กล่อง 5 ตัวนี้อย่างเช่นพวกแบบไม่ใช่ Terminator อย่างไอ้ Death Company อย่างเงี้ย Sanguinary Guard เงี้ย 5 ตัวมันอยู่ที่ประมาณ1,500 up ครับผมดังนั้น ก็ได้มา 5 ตัวอาจจะคิดในใจว่าเฮ้ย แล้วเปิดกล่อง Leviathan ไม่คุ้มกว่าเหรอ มันก็คุ้มกว่าครับ แต่ว่าคุณหาได้หรือเปล่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนเปิดกันแล้ว แล้วก็อย่างนึงคือว่าอาวุธเนี่ยมันให้จัดเต็มมาก กล่องนี้เนี่ยถ้าถามผมนะ มันไม่ใช่ว่าคุณได้มาเพราะคุณอยากทำ Sternguard แต่คุณอยากได้ของ spare ของ spare คืออะไร มันให้มาทั้งหมดครับ15 หัว เห็นไหม15 head option ก็คือมีหัว 15 หัว เป็นหมวก 5 อันแน่ๆ แล้วก็หน้าให้เปลี่ยน10 หน้าครับผม ถ้าเกิดคุณอยากเล่น Space Marine แบบหน้าไม่ซ้ำกันมีหน้าเยอะครับ 1 กล่องก็โอเคนะฮะกล่องนี้ อีกอย่างหนึ่งคือว่าเขาให้ปืนมาเยอะมากครับผมเขาบอกว่าให้มาเป็น two Combi Flamer two Combi Plasma แล้วก็ two Combi Melta ครับคืออันนี้ ไอตัวซ้ายสุดเนี่ย Combi Melta อันนี้น่าจะเป็น Combi Flamer แต่ Combi Plasma ไม่เห็นนะน่าจะยังไม่ได้ประกอบให้ดู คุณเอาไปเพื่อเอา option นะครับพูดง่ายๆ ก็จัดว่าดูดีและคุ้มค่านะครับอันนี้ไงใช่ป่ะนี่ Combi Plasma เห็นละโอเค แล้วก็สำคัญครับคุณได้ธงด้วยธงมันมีผลกับการเล่นด้วยเหรอ ไม่มีมันเท่ครับผม Rule of Cool ครับผม กล่องนี้ ถ้าเกิดว่า คุณเล่นไอ้ Sternguard อยู่แล้วอ่ะ ก็เอาไปสักกล่องแล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยได้ธงมาประดับหัวหน้าเท่ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดมาก อยากเล่นแบบ Sternguard แบบปืนตรงกันทั้งกอง เช่นแบบ เฮ้ยผมอยากทำกองแบบปืน Combi Weapon ทั้งกองเนี่ย ก็2กล่องครับผม มันจะได้อาวุธ Combi Weapon มา 12 ชิ้นก็ใส่ๆไปครบทีมพอดีฮะ2กล่องผมว่ามันกำลังโอเคเลยกล่องนี้ ถัดมาครับ Terminator Squad บ้าง ถ้าคุณไม่ต้องการใช้ Chain Fist เอาข้อนี้ข้อเดียวก่อน คุณคิดว่าเฮ้ยผมโดดนะว่าผม Power Fist พอผมไม่ใช้ Chain Fist นะครับ กล่องนี้ข้ามได้ คือคุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ใช้ Chain Fist ไม่ใช้ไอ้ Flamer อันนี้ แล้วก็ไม่ใช้ไอ้ missile บนหลังอันนี้ ถ้าคุณบอกว่า3อย่างนี้ไม่จำเป็นเนี่ย คุณข้ามได้เลย เอาพวก Terminator จากกล่อง Starter ก็ได้ จาก Leviathan ก็ได้ผม ที่เหลือมันเหมือนกันหมดอะ แต่คุณจะอดไอ ตัวของหัวหน้านะ ที่มี power fist อ่ะ คุณจะต้องใช้เป็น ไอ้นี่แทนไอ้ดาบ เพราะว่าดาบมันเป็น fix มา ในกล่องของ Leviathan กับพวก starter เป็นดาบ fix มา คุณจะใส่ power fist ให้กับหัวหน้าไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเลือกเอาอ่ะ กล่องนี้ควรจัดไหม ถ้าเกิดต้องการของแต่ง เสริมนิดหน่อยครับหนึ่งกล่องครับผมแบบคุณเล่น Terminator จากกล่องพวก starter อยู่แล้ว คุณมี 4 ตัวแน่ๆพร้อมหมด คุณเอาตัวอาวุธพิเศษครับออก แล้วเอาเป็นพวกไอเนี่ย Flamer ใส่ไปตัวหนึ่ง missile ใส่ไปตัวหนึ่งก็ได้ คือว่าอย่างน้อยถ้าเกิดคุณเล่น Terminator คุณควรเปิดไอเนี่ยหนึ่งกล่องเพื่อเอาอาวุธพวกเนี้ย หนึ่งตัว ไปใส่ไว้ในหน่วยของคุณนะครับหนึ่งเนี่ยไอ้ missile Flamer เนี่ย ส่วนไอ้ Assault Cannon มันมีอยู่แล้วในกล่องของ พวก Leviathan กับ Starter อันนี้ก็หนึ่งกล่องโดยประมาณ ค่อนข้างให้ของมาครบถ้วนนะฮะ ไม่มีอะไรติ แต่ราคาก็ได้อยู่ที่มัน2,000อ่ะ2,000นิดๆ เพราะมันเป็น Terminator อ่ะ ไม่ใช่แบบพวกแบบไอ้กล่องตัว unit ทั่วไปก็จะแพงหน่อย อ่ะ ถัดมาครับ Jump Pack Intercessor ครับผมอันนี้แอบมี ประเด็นนิดนึงคือว่า ผมว่าท่ายืนเป็นคุณมากเลยอะ โคตรคุ้นนะท่ายืนอะ เหมือน Assault Intercessor บอกไม่ถูกครับผม ของที่ให้มา ถ้าจากสังเกตดูเนี่ยฮะ คุณจะเห็นว่ามีอยู่ ตรงนี้เห็นไหม ไอ้ตรงที่ผมชี้เนี่ย เป็น hand ไอ้ plasma pistol หนึ่งกระบอก ให้นี่มาอีกหนึ่งกระบอกเห็น ถ้ามีสองกระบอก แปลว่า ถ้าคุณเล่นกองห้าตัว คุณใส่ plasma pistol ได้สองกระบอก อาวุธเปลี่ยนอื่นไม่มี ซึ่งนี่เป็นกล่องแยกนะเนี่ยแปลว่ามันไม่มีอาวุธอื่นให้ใช้แล้ว คุณต้องใช้แค่ Chain Sword กับ bolt pistol สามตัว แล้วก็เป็นหัวหน้าเป็น ดาบกับ plasma pistol เนี่ยแหละ เหมือนนี่มี power fist ที่ด้วยนะ มีป่าวะ ไม่เห็นนะ แต่เป็นว่าถ้าเกิดคุณ อยากเล่นทัพนี้เนี่ย Assault Inter ไอ Jump Pack Intercessor เนี่ยฮะ ไม่มี leader ก็หนึ่งกล่อง ถ้าเล่น10ตัวมี leader ก็สองกล่องครับผม สั้นๆเลย ค่อย ตัดสินใจทีก็ได้ ผมว่านี้อาจจะเป็นตัวที่แบบว่า มันเท่นะ แต่ว่ารู้สึกมันไม่ค่อย peak เท่าไหร่ใน wave ที่จะออกมา เทียบกับ Sternguard กับ Terminator ที่ไม่ให้ของต้องใช้แล้วค่อนข้างคุ้มมากๆแล้วเนี่ย ผมว่าสองกล่องนั้นน่าควรเปิดก่อน ถัดมาครับกัปตัน with Jump Pack ครับผมก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่มี character เอาไว้ lead นะครับ ก็กัปตันก็ได้ ต้องรอดู buff ว่าดีแค่ไหน แต่มีของแต่งเป็น Blood Angel ก็แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ เรียบร้อยไป ข้ามเลยอันนี้ ผมไม่พูดถึง Jump Pack มากเพราะว่ายังไม่เห็น stat ครับผม ถัดมาครับ Space Marine Company Hero สะสมสั้นๆเลย ถ้าคุณอยากสะสม กล่องนี้ต้องโดนนะผม ซึ่งมันก็มีอยู่ 5 ตัวก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 แหละกล่องเนี้ย เพราะว่ามันของแต่งมันเยอะแล้วมันมีตัวแบบถือธงเงี้ย มี Company Champion ด้วยเนี่ย ไอตัวเนี้ย มีกัปตันด้วยอะกัปตันนี่ไม่ใช้กับตัวไอทัพอื่นเนี่ยเอาไปใช้ unit อื่นได้อีก ก็น่าจะเรียกว่ากล่องสะสมนะครับอันเนี้ย1กล่องน่าจะต้องโดน เพราะถ้าเกิดรอหลุดไป อาจจะต้องรออีกยาว แล้วกัปตันให้ของแต่งมาเยอะ ปืนพลาสมา เนี่ย ครบหมด มี power fit ให้ด้วย ก็ดูดีนะ คือถ้าเกิดคุณอยากได้กัปตันเท่ๆ หรือคุณซื้อกล่องไอใน edition ที่มันแถมกัปตันถือโล่มาไม่ได้นะฮะ ไอกล่องนี้คุ้มนะ คือตัวกัปตันเนี่ยใช้ได้หมด แล้วก็ไอตัวนี้คือสะสม มีธงอะไรสวยงาม สุดท้ายครับ Chaplain in Terminator Armor ได้เห็นแล้วว่า นี่มีโล่ให้ โล่ก็สวยครับผม เป็นโล่ที่หน้าตาคล้ายๆกับ โล่ ของ กัปตันใน edition แต่ว่า ผมชอบคาถาและสวย อันนี้ยอมรับเลยไอ้คาถาสวย ติดใจเลยคือไอ้ตรงส่วนนี้อาจต้องหาอะไรมาแต่งเพิ่มหน่อย มันดูมันโล่งไปนิดนึง ปัจจุบันครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวของ Chaplain in Terminator Armor เนี่ย ไม่ใช่ตัวที่ต้องมีแหละ ไม่ใช่ตัวที่แบบต้องใส่ทุกครั้งแล้ว เพราะว่า Mortal Wound มันน้อยลง คือ Devastating Wound มันเปลี่ยนเป็นห้าม save Invul Save ก็ไม่ได้ save ปกติก็ไม่ได้ แต่ไอตัวนี้มันนันมีความสามารถคือ 4บวก Feel No Pain กับ Mortal Wound ดังนั้นเนี่ย ความสามารถที่มันหายไปเนี่ยคือหายไปครึ่งหนึ่ง มันจะเด็ดตรงที่ว่า Terminator ตีแล้ว บวก1 to Wound ซึ่งก็เสริมให้กับตัวของ ทัพ Terminator ได้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา Oath of Moment มัน reroll Wound ไม่ได้แล้ว ควรซื้อเก็บไหม ผมว่าควรมีไว้ตัวหนึ่ง เรายังไว้ใจอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ข้อมูลของ First Company ยังไม่ออก First Company Detachment Rule ที่มันเน้น Terminator Sternguard นะครับ ถ้าออกมาแล้วมันดูดีเนี่ย ไอ้นี่ก็ต้องใช้ หนีไม่พ้นครับผม ก็1กล่อง อ่ะ พูดกันมาขนาดนี้แล้วมาดูว่า เราควรจะโดนอะไรบ้างนะ ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน Chaplain 1กล่องครับผม อันนี้เราสะสม Company Hero 1กล่อง Jump Pack กัปตันแล้วแต่ชอบ ผมไม่ฟันธงว่าควรจะเก็บไม่เก็บ อาจจะใช้ตัวอื่น lead ก็ได้ ส่วนตัวของ Jump Pack Intercessor เนี่ย ถ้าเล่น แบบไม่มี leader 1กล่อง เอาไว้โดดป่วนชาวบ้านเขา ถ้าเกิดมี leader 2กล่องครับต้องใช้กอง10ตัว ถัดมาครับ Terminator อย่างน้อย1กล่อง เพราะคุณเอาไปแต่งให้กับตัวของ Terminator ในกล่องของ Leviathan Starter เนี่ยได้แน่นอน ได้ Flamer อ่ะ เอาไว้ยิงพวกแบบทหารราบ ได้ missile ไว้ยิงรถถัง ได้ อะไร Chain Sword ไอ Chain Fist ไว้ต่อรถถังเนี้ยค่อนข้างดีทีเดียวครับผม แล้วก็มี Sternguard ครับ1กล่อง เอาไว้เอาหัวไว้มาแต่งตัวอื่น อย่างนั้นก็ได้ แล้วตัวของมันมีธงด้วยสวยครับผม ตามนี้เลย โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์ ส่วน จัดทัพเดี๋ยวทำให้เรื่อยๆนะครับ ขอเวลานิดนึงมันใช้เวลาในการศึกษานานอ่ะเพราะทัพที่ขอกันมาเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยขอศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวจัดให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ brother.